สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับช่างปูหลังกัดครับ yamaha finn เจ้าปัญหานะครับ ใครที่เคยเจออาการ ไฟเครื่องยนต์ค้างนะครับ ลบโค้ดไม่ได้นะครับ ลบโค้ดไม่ได้เหมือน Honda นะครับ วันนี้จะมาบอกวิธีนะครับ วิธีนี้ก็คือ เราต้องใช้นี่นะครับ เดี๋ยวไม่ค่อยเห็นนะครับ ต้องใช้มีเครื่องมือ OBD2 นะครับ ของรถยนต์ก็ได้นะครับ ถ้าเราจะซื้อของมอเตอร์ไซค์มันแพงนะครับ เราก็มาใช้วิธีไว้สายเอานะครับ วิธีไว้สายก็นี่นะครับ ไว้สายเอานะครับไอของ Yamaha จะมีอยู่ 3 เส้นนะครับ จะมีแดงดำแล้วก็เขียวนะครับ แดงคือไฟนะครับดำคือกาว แล้วก็สายสีเขียวนี่เป็นสายสัญญาณนะครับ วิธีต่อก็ต่อตามนั้นนะครับ ต่อเข้าปลั๊ก OBD2 นะครับ สายไฟสีแดงนะครับ จะเข้าช่อง 16 นะครับ ของ OBD2 มันจะมีบอกนะ 16 แล้วก็สายกาวนี่เข้าช่อง 4 นะครับ เดี๋ยวเปิดแฟลชก่อน นี่นะครับ สายสีดำนี่จะเข้าช่อง 4 นะครับ และอีกสายหนึ่งนะครับ สายเขียวเหลืองนี่นะครับ จะเข้าช่อง 7 นะครับ เลข 7 นะครับ ของ OBD2 นะครับ สีแดงนี่ใครเป็นคือเป็นไฟเลี้ยงนะครับ ไฟเลี้ยงของนี่นะครับ ให้เครื่องมือเรานี่นะครับ เดี๋ยวผมจะมาลบโค้ดให้ดูนะครับ มันก็ไม่นี่นะฮะวิธีลบโค้ดเดี๋ยวจะให้ดูนะครับ ที่แรกเราต้องเปิดกุญแจก่อนครับ เปิดกุญแจเสร็จตอนนี้ไฟมันโชว์นะไม่หายนะ เปิดกุญแจเสร็จทีนี้เราก็มาตรวจสอบนะครับว่ารุ่นนี้ก็เข้าไปช่องนี้นะครับไออะไรเนี่ยดิจิตอลอะไรเนี่ยนะครับ เข้าไปกดโอเคนะครับ รอให้มันรันก่อนนะครับ เดี๋ยวผมปิดแฟลชก่อนนะครับ นี่นะครับ เสร็จนี่เราก็กดโอเคนะครับ ทีนี้มันจะมีรีดโค้ดก่อนนี่นะครับ กดมาช่องนี่นะครับ เลื่อนลงมาช่อง